สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Garry's Mod นั่นเอง
เชิบเชิบ
ในครั้งนี้เนี่ยพวกเรามาในโหมดของ Guess Who ค่ะ เราจะมาตามหากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางตัวจริงกัน ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะปลอมตัวแล้วก็แปลงร่างเป็นอะไรบ้างเอ้ยเฮ้ยอยู่ดีๆอุซบก็โผล่ขึ้นมาเฉยเลยเฮ้ยนี่ฉันอยู่ไหนเนี่ยนายเป็นเพื่อนกับ Princess อุตะหรือเปล่า
เป็นหรือเปล่า
ฉันไม่ได้เป็นเพื่อนกับ Princess อุตะหรอก แต่ว่าฉันเนี่ยจะมาฆ่าล้างโคตรพวกนาย โอ้ยแล้วดูดูดูเต้น เต้นเย้ยนี่เราทหารเรือ พวกนายไม่สนใจพวกโจรสลัดพวกนี้หน่อยเหรอค่าหัวมันเป็นพันๆล้านเลยนะเนี่ย
ได้ดิจัดไป
โอ้ยโอ้โหเราฆ่ากันทำไมอะ
โอ้โหแตกฮือหมดแล้ว
เอ้ย
ปืนยิงใช้แถลงนั้นทำไมเล่า เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปซ่อนแอบกันเลยดีกว่าในเกม Garry's Mod Guess Who ทุกคนเกิดขึ้นมาหรือยัง ตอนนี้ฉันเป็นกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง และดูเหมือนว่าจะมี เอ็น พี ซี อยู่ข้างฉันเยอะมากเลย อืมเดี๋ยวฉันไปดูก่อนนะว่าไอ้เจ้าพวกทหารเรือนั่นมันหน้าตาเป็นยังไงโอ้ย
เฮ้ย
หน้าตามันโอ้โหอย่างกากเลย ดูดิ เห็นป่ะเห็นป่ะเพื่อนเห็นป่ะ
เห็นเห็นเห็นมันอยู่ในบ้านด้วยอุ้ย
แก พวกแกดูถูกทหารเรืออย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
ทหารเรือเลย
อยากโดนอย่างนั้นเหรอ
มีคนเป็นนาวาเอกคนหนึ่ง
คนธรรมดาธรรมดาเท่านั้นน่ะ
นายเป็นตัวอะไรกัน
ขอขอโทษนะทหารเรือเกิดในบ้านแล้ว
ขอโทษนะ
หน้าบ้านเต็มไปด้วยโจรสลัดโอ้ย
โทษนะ
เออ
ออกไม่ได้
หนูออกไม่ได้อ่ะ
ทำไมเขาเขามาบ้านนี้บ่อยจังอ่ะทำไมเขาเขาเกิดอะไรขึ้นเขามีอะไรอ่ะรถกระหน่ำ summer sale หรือยังไง
อยากออก
เฮ้ยบ้านบ้านคนดังบ้านคนดัง
โจรสลัดหรือยุงเนี่ย
นี่มัน Rick and Morty
เอ้ย
เฮ้ย
สงสารเขานะครับ
ฉันบอกเลยนะว่าฉันจะไม่ยอมให้เหล่าทหารเรือเนี่ยมาจับฉันได้เด็ดขาด และสิ่งที่ฉันจะทำเนี่ยมันมีไม่มากนั่นก็คือจะเข้าไปอยู่ในความวุ่นวายในนั้น แล้วทหารเรือจะจับฉันไม่ได้
เอาจริงๆนะแค่เดินบังประตูก็ออกไม่ได้แล้วอะ
นั่นสิ
มันก็อย่างนั้นนั่นแหละนะ
ออกมาก่อนดีกว่า
เฮ้ยบางครั้งเนี่ยการอยู่ในความวุ่นวายเนี่ยก็จะทำให้เราไม่เป็นเป้าสายตาใช่ไหมล่ะอุซบ
ผมคิดว่าผู้ทหารเรือนี่ตาถั่วมากเลยนะครับผมเดินชนเขาตั้งสองรอบแล้วเขายังไม่สังเกตเห็นผมเลยอ่ะ
คุณเป็นตัวอะไรคุณก็บอกหน่อยสิ
ไอ้โรบินว่ะ
ตอนนี้เนี่ยฉันต้องทำการนั่งขัดสมาธิแล้วล่ะเพื่อที่จะดูว่าพวกเขาเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่บ้าง โอ้จังหวะนี้เห็นเหล่าทหารเรือนะครับผมกำลังยิงใครก็ไม่รู้อยู่ด้านนอก
เอ้ยไม่ใช่เหรอ
หนูว่าเขาอยู่ในบ้าน
ฉันจะเป็นฉันจะเป็น
ผมเห็นทหารเรือตายคนหนึ่ง
ฉันอยากเป็นโซคิง
ผมใบ้ให้นิดนึงแล้วกันผมเป็นลูกฝี
โอ้ย
รูปฝีเหรอ
ใช่เหมือนรูปฝี
ดึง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 นี่ฉันบอกเลยว่าเมื่อกี้ฉันท้าทายอำนาจมาก
เฮ้ย
ออกมาโดยที่มันไม่เห็น
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วตัวหน้าบ้านตัวหน้าบ้าน
ตัวไหนล่ะหน้าบ้านเต็มไปหมดตัวไหน
ใจเราต้องผ่องใส
ปัง
อยู่กลางถนนนะพี่กลางถนนโซคิงอ่ะ
คิงหวัดดีโซคิง
คิงเหรอ
เพื่อนดี
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
ว่าฉันจะทำยังไงให้พวกเขาสังเกตเห็นฉันดีฉันจะทำการกระโดดยกแยกสักประมาณสามรอบหนึ่งอะไรอะอะไรอะเฮ้ยเขามีการวางระเบิดด้วยอืมใจเย็นๆนะเราทหารเรือ
ฟ้ามืดแล้ว
โอ้โหหากันถึงกลางคืนเลยเหรอ
นี่คนดี เข้าลงรถไปแล้วเข้าลงรถไปแล้ว
โอ้โหยิง ผมยิง
อยู่ไหน
ผมกำลังยิงยิงบรูคตัวเมื่อกี้แต่โดนบังอ่ะตายเลย
นี่นี่เจ๊แป้งมันอยู่ตรงประตูอ่ะตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นอุตะแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แฟรงกี้ที่นั่งแล้วไถไปเลยคืออะไรเดี๋ยวก่อนนะ
เอาตายเลย
ใครตายใครตายต่อหน้าฉันเลย
พี่ตายพี่ตาย
แฟรงกี้มันถลายอยู่
โอ๊ยช่วยด้วย
ผมขออนุญาตยืนเต้นครับผมขออนุญาตยืนเต้น
ติดอยู่ในดง
ก็ดูตอนนี้เรากำลังดูปางอยู่ครับตอนนี้ปางกำลังโดนเราโจรสลัดหมวกฟางกระทืบ
ออกไม่ได้เลยอุ้ยเป็นตัวอะไรแอะ
ผมเศร้าอ่ะไม่มีใครสังเกตเห็นผมเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิฉันก็เศร้าเหมือนกันน่ะ
ไม่คุณเป็นตัวอะไรผมไม่รู้เลยอ่ะ
เฮ้ยผมเป็นอุตะอุตะว่าให้เป็นอุตะ
ตอนนี้ผมเป็น
เป็นอะไร
ชอปเปอร์
มีเปล่ามีเปล่าปังปังตัวนี้เปล่า
ตัวนี้ปะไม่ใช่พี่หนูจะตายแล้วเนี่ย
ผมชอปเปอร์ครับผมไม่เปลี่ยนตัวด้วยอ่ะ
อยู่นอกบ้านอยู่นอกบ้าน
ทำอะไรอ่ะปัง
อยู่นอกบ้านอยู่นอกบ้าน
อยู่นอกบ้านในบ้านเขาไม่มีใครเดินหรอกมัน
เออไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย
พี่กิดดูพี่กิดดูพี่กิดดูแจงอีอันไง
ได้พี่ได้
ตัวไหนวะ
ทำการอภิธรรมศพเพื่อนของนายอยู่ปัง
ไอ้นั่นไงนั่นไง
ผมยืนโยกด้วยผมยืนโยก
เออเออ
เออ
เรียบร้อย
ตายคู่เลย
จอคนเดียวเนี่ย
เขาเกิดแล้ว
เอ้ย
เอาล่ะตอนนี้เราเป็นคนหาบ้าง
คือเราเราจะเดินยังไงอะครับให้มันแบบช้าๆเหมือนตัวอื่นอะ
อัลเทอร์เนทนะ เอ แอล ที อะ
ได้เลยเอาล่ะหนูบอกเลยว่าหนูเป็นแฟรงกี้แน่หนูบอกแบบนี้เลย
เฮ้ยแฟรงกี้มีสองร่าง
กำลังแปลงร่างเป็นทหารเรือแล้ว
ยาฮู
อุ้ย
โอ้ย
ฟ้าเริ่มมืดแล้วอ่ะ
ไปวิ่ง
ทหารเรือทหาร
วิ่งเหมือนกัน
ตรงไปตรงไปตรงไปมันวิ่งมันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
ออกไม่ได้มันติดอยู่ในบ้าน
ฉันก็ติดเหมือนกันแหละสงสัยฉันต้องมาหลังบ้านแล้วตอนนี้มีหลุมศพใครด้วยเนี่ย
สวัสดี
สวัสดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า
เฮ้ยมีการตีเกิดขึ้นมีการตีเกิดขึ้น
แล้วคือแล้วคือรู้ได้ไงก่อน
ตัวนี้มายืนมองอะไร
เฮ้ย
ขอดูกางเกงหน่อยได้ไหมครับไม่ได้โธ่จะเป็นทหารเรือนะเฟลย
คุณรู้ไหมว่าผมรู้ได้ยังไง
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
คุณไม่ได้วิ่งตรงเพราะว่าปกติตัวละครมันจะวิ่งเป็นทางตรงคุณวิ่งแบบนี้ครับคุณวิ่งแบบ
วิ่งเฉียง
มีการวิ่งข้างๆ
อ่า
ผมจับสังเกตได้
ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยผมเพิ่งหาทาง
เฮ้ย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  เฮ้ย
โอ้โห เป็นจริงๆนะ พอได้เป็นตัว เอ็น พี ซี แล้วมันก็สนุกเหมือนกันนะเอาจริงๆอ่ะ
อ๋อสนุกสิ
เดี๋ยวนั้นคือตอนแรกคือหนูเฮ้ยไม่ใช่อะไรเฮ้ยเลือดหนูหายไปยี่สิบ
พี่พี่ใบให้ขนหน้าแข้งไม่ได้โกนเลยช่วงนี้
เฮ้ยแฟรงกี้ แฟรงกี้ต้องเป็นตัวที่ขนหน้าแข้งไม่ได้โกนด้วยนะตัวตัวตัวร่างผอมตัวร่างผอม
หนูอ่ะก็เป็นแฟรงกี้เหมือนกันแต่ว่าจะเปลี่ยนตัวละเพราะว่าแฟรงกี้เยอะ
นายเองเนี่ยก็โกนขนหน้าแข้งได้นะ
อ้าวตายหนึ่ง
เอาคิดกันหมด
เฮ้ยคนหนึ่ง
อ้าวตายเลยอุ้ย
เอาทำไมตายกันอ่ะ
นายรู้ไหมแฟรงกี้ไม่ได้อยู่ใน map เยอะขนาดนั้นหรอกนะ
โอ้โหลูกงี้โกนขนหน้าแข้งดีกว่า
เหลือใครคนนึง
ปังเอง
เหลือปังเหลือปัง
เหลือปางกับตะไม้
เหลือผมด้วย
นู่นนู่นมันวิ่งไปนู่นแล้วแฟรงกี้เปล่าไอ้ปังเป็นตัวอะไรอ่ะ
ปังเป็นแฟรงกี้พี่ปังเป็นแฟรงกี้
มันวิ่งไปแล้วพี่แป้งวิ่งตรงไป
จินเบเดินไปโอ้โห
ไม่ใช่พี่แป้งแฟรงกี้พี่แป้งแฟรงกี้ข้างหน้าพี่แป้งแฟรงกี้ข้างหลังข้างหลังตัวนี้เลยตัวนี้เลยข้างหลังพี่อ่ะปะโทไม่ใช่แฟรงกี้บอก
ปังนิ่งไว้ปังนิ่งไว้
ตัวนี้เป็นแฟรงกี้ตรงไหนอ่ะ
ปังนิ่งไว้เออ
พี่แฟรงกี้เนี่ยมันวิ่งมาแล้ววิ่งตรงกลางถนนเลยเห็นเปล่า
หนูเอางี้เอางี้เอางี้หนูหนูเป็นตัวที่มันเด่นขึ้นมาหน่อยเจ๊แป้ง หนูเป็นโซโลหนูเป็นโซโล
มันยืนอยู่หน้ากระจกมันยืนอยู่หน้ากระจก
ผมเป็นอุซปมาผมเป็นอุซปมาผมบอกให้ไหม
หรือตัวนี้หรือตัวนี้
โอ้มันเปลี่ยนร่างแล้วแหละพี่
หนูเปลี่ยนร่างแล้ว
พี่ลองยิงพี่ลองยิง พี่ลองยิง
อย่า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 
หนูเป็นโซโล
ผมเป็นอุซป
บอกเลยปัง
เบื่อแล้วโว้ย
หนูเป็นโซโล
ไหนฉันขอดมก่อน
เฮ้ยรู้แล้ว
ผมใช้ดาบผมใช้ดาบ
โอ้โหรอเลย
โซโลไม่ใช้ skill อ่ะ
ทีเหลือสองทีนะ
เฮ้ยหนูว่าตัวนี้ว่ะหนูว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันพยายามเดินดิมันกระโดดกระโดด อย่าอย่าซิกแซกอย่าซิกแซก
เปลี่ยนร่างดีกว่าไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
พี่กิต
ใบอีกหน่อยใบอีกหน่อย
บรูคโซบรูคโซคิงบรูคโซคิง
ทีเดียวแล้วหนูคือไม่เหลือแล้วนะ
ไม้เดินเดิน
หมดแล้ว
นี่แหละไอตัวนี้แหละ
ไอตัวนี้
ยืนอยู่ตรงศพเพื่อน
เอาไม้เดินไปใส่เลยเดินใส่เลย ใส่เลยเอ้ย
พี่แป้งตัวเนี้ยแหละยิง
ตายคู่อีก
ตายคู่เหรอ
ผม
เอาไม่
ไม่ตาย
เขาแกล้งตาย
แกล้งตายอยู่
โอ้โหแป้ง
คิดว่ามันแกล้งตายแล้วเราจะสามารถฆ่ามันได้
ผมขอมอบตำแหน่งราชินีตาถั่วให้พี่แป้งเลยมันมีอยู่ตรงหน้าบอกอยู่ตรงหน้าอยู่ตรงหน้าไหนไหนไหน
ไอ้ฟังหนูเป็นสัน
โอ้ยปวดหัว
เป็นโซโล
ไม่ชอบ